นะครับคราวนี้มาดูเรื่องของฝนฟ้าอากาศกันบ้างเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาฝนเทหนักมากเลย และก็เพิ่งทราบว่าเขามีการตั้งชื่อให้ว่ามันคือ
ค่ะ
Rain Bomb นั่นเองนะครับทางกรุงเทพมหานครตอนนี้เตรียมการในการรับมือ Rain Bomb นะครับเฝ้าระวังจุดอ่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห่วงพื้นที่ของคลองเปรมประชากรเขตดอนเมือง และก็เขตประเวศบุรีรมย์เขตลาดกระบังที่จะรับน้ำมาจากคลองย่อยมากๆเนี่ยนะครับต้องเร่งผันลงแม่น้ำเจ้าพระยาให้เร็วที่สุดนะครับโดยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ออกมาพูดถึงการเตรียมการรับมือสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ว่ามีสิ่งที่วิตกกังวลนะครับก็คือการเกิดฝนตกหนักเฉพาะจุดซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรารู้จักกันในชื่อของ Rain Bomb ส่งผลกระทบในพื้นที่ที่เป็นจุดอ่อนในกรุงเทพมหานครแม้ว่าจะมีการพยากรณ์แม่นยำมากขึ้นว่าฝนกำลังจะตกหนักลงไปในพื้นที่ไหนแต่ก็ต้องมีการจัดเตรียมทรัพยากรให้มีความพร้อมล่วงหน้านะครับในการที่จะรองรับสถานการณ์นั้นๆยกตัวอย่างเช่นก็ต้องมีการเตรียมรถสูบน้ำเคลื่อนที่อุปกรณ์เครื่องมือเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับโดยจุดที่ท่านผู้ว่าบอกว่าน่าเป็นห่วงหลักๆก็มีอยู่ด้วยกันสองจุดนะครับก็คือที่คลองเปรมประชากรย่านดอนเมืองและก็บริเวณซอยช่างอากาศอุทิศรวมไปถึงคลองประเวศบุรีรมย์ย่านลาดกระบังที่ถือว่าจุดเหล่านี้ยังคงเป็นจุดอ่อนอยู่โดยการแก้ปัญหาน้ำท่วมของกรุงเทพมหานครนั้นดำเนินการมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้ายังจำกันได้นี่เลยอุโมงค์ยักษ์และก็ระบบอุโมงค์หลักในการระบายน้ำรวมไปถึงการขุดลอกคูคลองซึ่งตอนนี้ดำเนินการไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตามเป้าหมายนอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์จุดเสี่ยงน้ำท่วมโอ้โหไม่ใช่น้อยๆเลยครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดครับโดยมีการถอดบทเรียนจากปัญหาน้ำท่วมในปีที่ผ่านมาแต่บางครั้งการระบายน้ำก็อาจจะต้องใช้เวลาสักเล็กน้อยซึ่งท่านผู้ว่าก็บอกว่าเชื่อว่าสถานการณ์ทั้งหมดนั้นน่าจะดีขึ้นครับ
ตอนนี้เจ้าห่วงก็คือเปรมคลองเปรมประชากรว่ามันมีจุดที่ น้ำคือเราคลองเปรมประชากรเราทำคลองย่อยได้ดีแล้วแล้วน้ำจากคลองย่อยจะไหลลงมาเติมที่คลองเปรมเร็วแต่คลองเปรมเองยังติดปัญหาเรื่องบ้านลุกล้ำเรื่องการขุดลอกคูคลองไม่ได้นั้นจุดที่เราจะมีห่วงก็คือแถวดอนเมืองแถวซอยช่างอากาศอุทิศซึ่งอันเนี้ยก็ได้ให้เร่งรัดในการพยายามดันน้ำออกไปน้ำเจ้าพระยาให้เร็วขึ้นนะจุดที่เราเป็นห่วงก็จะมีจุดนี้นะเรื่องคลองเปรมประชากรราชวีคลองประเวศบุรีรมย์แถวลาดกระบัง สองจุดที่เป็นจุดอ่อนอยู่ มีก็คือเพิ่มโฟลว์ให้ไหลออกไปทางคลองบางซื่อ
ครับเรื่องนี้ก็ได้รับความเป็นห่วงเป็นใยจากท่านนายกรัฐมนตรีถ้าติดตามข่าวกันมาก่อนหน้านี้ท่านนายกก็ไปดูนะครับในเรื่องของศูนย์ที่จะจัดการเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของกรุงเทพมหานครแต่มีปัญหาหนึ่งนะครับซึ่งอยากจะขอความร่วมมือมานี้โดยตรงจากท่านผู้ว่าเหมือนกันว่าเวลาที่เราทิ้งขยะที่มันมีขนาดใหญ่ๆตอนนี้ยังคงเจออยู่นะครับเจ้าหน้าที่บอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
เจอที่นอน
โอ
เอาที่น้อนไปทิ้งในคลองครับคุณผู้ชมมันไม่ใช่
ค่ะ
มันไม่ใช่สถานที่ที่เราจะเอาของชิ้นใหญ่ขนาดนั้นไปทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะไปอุดตัน ทางน้ำต่างๆ และลักษณะของกรุงเทพมหานครมันต้องมีการรีบระบายน้ำลงไปสู่คลองย่อย เพื่อที่จะให้น้ำนั้นไหลออกไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาโดยเร็วน้ำถึงจะไม่ท่วม แต่ถ้ามันมีอะไรไปกั้นไว้มันก็ท่วมนะครับ
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็วอนผู้ประกอบการด้วยนะคะก่อสร้างเนี่ย
อืม
เพราะว่าบางทีเศษตะปู เศษปูนซีเมนต์ต่างๆเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในท่อระบายน้ำ
ครับ อา
มันก็เลยทำให้เกิดการระบายน้ำเนี่ยได้ช้าลงนะคะ
ใช่ครับ